สวัสดีครับพี่น้อง ช่องแสนโสม family ครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาเบิ่งงัวที่มันออกช่วงลมหนาวครับ นี่ครับ มาเบิ่งเลยครับ
แต่จักเดือนแล้วพ่อ ตัวน้อย
ๆ เนี่ยแหละครับ ช่วงมันออกช่วงลมหนาวอะครับ สิพอ 2 เดือนแล้ว
เออ
เดือน 3 อาทิตย์กว่า
เออ
อาทิตย์หน้าก็ 2 เดือน
ชื่อว่าหยัง
ชื่อบักเมฆครับ ชื่อไอ้เมฆ <laughs> ตั้งชื่อเมฆครับ ครับ ตัวนี้นะครับ คือว่าสมพอพัด
ใหญ่ไวเนาะ
ใหญ่ไวอยู่เด้เนาะ
เออ
ที่วันนี้หวยพอมัน
กาเลต
กาเลตนะครับ สิสมกาเลตนะครับ นี่ครับ
อันตัวนั้นชื่อหยังนะ
อันตัวนี้อีหมอก
พร้อมสมแล้วบ่
บ่ ตัวนี้ให้ก็ได้ปีกว่าครับ ปีหน้าก็นำบาสิสมได้
ลูกสาวงุ่มบ่
ลูกตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้นั่นออกลูกปีกายนี้ ปีนี้เดี๋ยวตัวนี้
ปีละตัว
ปีละตัวครับ พี่น้อง
ปีหน้าเอาอีกบ่
เอา
ปีหน้าเอาสองตัวเลยบ่
ปีหน้าคันมันได้กันบ่เอาตัวนี้นำ ตัวนี้นำ เลี้ยงให้ลูกแล้วครับพี่น้อง ลูกสาวลูกชายครับ
เลี้ยงงัวขายส่งขาย เลี้ยงงัวอันส่งควายเรียนบ่
อันบ่เลี้ยงให้ลูกนี่แหละครับ ยามจำเป็นก็ขายตัวเนาะ คันบ่จำเป็นก็บ่ขาย
มันสิว่าเลี้ยงงัวส่งควายเรียนเนาะ
แม่น
เอาเรียนเฉย
ก็บ่อยากขายเลยครับ เลี้ยงมันก็ลิตุนมัน แต่ว่ามันงามอยู่เด้ครับ ฮู้อยู่เด้ครับ อยากหวงลูกอยู่ ยังอยากหวงอยู่เด้ เข้าใกล้บ่ทันได้ปานใด นี่อยากหวงลูกกาเล็ดอยู่ นี่นะครับพี่น้อง ฮู้อยู่เด้ครับ
พ่อบ่ขึ้นบ่
ตัวนี้เอื้อย
เฮ้ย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 
เอื้อย ตัวนี้น้อง กาเล็ดมันนี่ลูกมาเร็ว
เอิ้นชื่อมันติ
กาเล็ด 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 โอ้ บ่แม่น
หมอกเมฆ
หมอกเมฆ หมอกเมฆ เมฆ
เมฆ
เมฆมันนี่เมฆเร็ว ย่านเมียมันครับ ย่านเมียมัน เพราะว่าเมียมันเคยเรียนใส่นะ <laughs> เพราะว่ามันหวงลูกครับ ยังหวงลูกอยู่เด้ครับ เมฆ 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 นี่ตื่นๆ อยู่ บ่ค่อยจับมันปานใด ตัวนี้จับบ่อยครับ ตัวนี้จับดุ
หยอกตาหน่อยวะ
เออ ตัวนี้จับดุ ตัวนี้บ่ทันกล้าจับมันนี่ เพราะมันติดเมียตลอดครับ
เอามันมาแล้ว
ติดเมียตลอดก็เลยบ่กล้าจับปานใด ย้านเมียมัน ฮู้อยู่เด้ครับ ฮู้อยู่ เนี่ยครับ ฮู้อยู่เด้ ทั้งอยากฮู้ ทั้งอยากแคะ ทั้งอยากหยอก ทั้งอยากแคะ ทั้งอยากเล่น แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ไปละ